สำหรับท่านใดที่ไม่มีบัญชีโทเกตตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกษตรกรที่ต้องการใช้สิทธิ์รับเงินช่วยเหลือจาก ซี โอ วี ไอ ดี จำนวน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน แต่ไม่มีบัญชีเงินฝากของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือโทเกตสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เพื่อใช้บัญชีธนาคารอื่นได้สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์รายงานว่าโทเกต จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรศาสตร์และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงพรุ่งนี้เปิดเว็บไซต์ลงทะเบียนเกษตรกร
តើតកាត់ សក់តិចឲ្យ ងូតទឹក
สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีโทเกต สำหรับเกษตรกรที่มีบัญชีเงินฝากโทเกตอยู่แล้วสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรขอให้ตรวจสอบว่าบัญชีโทเกตที่ถืออยู่นั้นมีชื่อนามสกุล
ណាទឹកក្តៅ
ตรงกับชื่อหัวหน้าครัวเรือนหรือไม่ สำหรับเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีกับโทเกตสามารถแจ้งบัญชีธนาคารใดก็ได้ของตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ของโทเกต ซึ่งจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ทั้งนี้โทเกตระบุว่าจะสามารถโอนเงินได้ประมาณวันละ หนึ่ง ล้านราย โดยจะเริ่มโอนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป